สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตก รอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับ ที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับ สามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ กฎแห่งความสมดุลนะครับของตาชั่ง หรือหลักทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าโมเมนต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม พูดง่ายๆคือใส่อะไรทางฝั่งซ้ายนะทางฝั่งขวาก็ต้องทำให้มันเกิดสมดุลนั่นเอง ท่านทราบไหมครับว่านะความสมดุลของความมั่งคั่งทรัพย์สิน อีกด้านหนึ่งของมันก็คือเรื่องของหนี้สินนานานั่นเอง ถ้าเกิดใครที่เข้าใจหลักบัญชีนะครับ บัญชีจะมีสองด้านเหมือนกัน นะของบัญชี งบดุล นะกันก็จะมีฝั่งที่เป็นทรัพย์สิน แล้วก็เป็นฝั่งที่เป็นหนี้สิน แสดงว่าทรัพย์สินยิ่งมาก หนี้สินก็มากตามด้วยนะครับ มันถึงจะสมดุลกัน บรรท่านทราบไหมว่ากฎของความสมดุลแห่งตาชั่งเนี่ย ความมั่งคั่งเนี่ยเป็นของฉัน ส่วนหนี้สินนั้นเนี่ยมันเป็นของ คุณนะ มันแปลว่าอะไรครับ ก็มันแปลว่าความจริงที่เรารับทราบทุกวันนี้อยู่แล้วว่าช่องว่างของความมั่งคั่ง ช่องว่างของความเหลื่อมล้ำของความไม่เท่าเทียม ระหว่างอีลิท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับชนชั้นกลางและล่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมานี่มันถ่างกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วถามว่าความมั่งคั่งนี้สร้างจากอะไรครับ ก็สร้างมาจากเครดิตสินเชื่อหรือหนี้สินนั่นเอง ก็แปลว่าความมั่งคั่งที่เพิ่มมากขึ้นของอีลิท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากขึ้นกว่าตอนเกิดวิกฤตสาธารณสุขด้วยซ้ำไปเนี่ย มันก็มาจากการสร้างหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพียงแต่ว่าหนี้สินเนี่ยมันเป็นของคุณ แต่ว่าความมั่งคั่งนี่มันเป็นของฉัน เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎแห่งความสมดุล นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เข้าใจเนี่ย เอ๊ะ ทำไมขยายสร้างหนี้สิน ขยายสร้างหนี้สิน ทุกครั้งที่ขยายสร้างหนี้สิน มันก็จะมีทรัพย์สินที่เกิดเพิ่มขึ้นตามหลักของบัญชี ตามหลักของสมดุล นะครับ เพราะฉะนั้น หนี้สินนี้เป็นของคุณ แต่ทรัพย์สินนี้เป็นของฉัน ก็ขึ้นอยู่ว่าใครรู้จักบริหารด้านไหน แล้วออกมาทันหรือเปล่า เพราะยิ่งสร้างหนี้สินมากขึ้น ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงขึ้นก็อยู่ในภาวะฟองสบู่ ก็จะเกิดสิ่งที่กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ เรียกว่า Mega Threat หรือภัยคุกคามเสี่ยงใหญ่ที่เกิดขึ้นฟองสบู่แตก อาจจะเกิด Great Reset ตามมา ซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ออกให้ทันแล้วกันนะ ใครที่เล่นอยู่กับเรื่องของหนี้สินและทรัพย์สิน ท่านจะได้ทรัพย์สินมา หรือท่านจะได้หนี้สินมาในช่วงของ Great Reset ในช่วง สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เข้าใจกฎแห่งความสมดุลแล้วกัน กฎแห่งตาชั่งนะครับ หนี้สินนี้นะเป็นของคุณแต่ว่าความมั่งคั่งนี้เป็นของฉันนะครับ เขาเรียกว่าช่วง wealth transfer นะช่วงแห่งการเปลี่ยนถ่ายความมั่งคั่ง คุณจะอยู่ทางฝ่ายของทรัพย์สิน หรือคุณจะอยู่ในฝ่ายของหนี้สิน ออกให้ทันนะครับ ก่อน Great Reset จะสำเร็จ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ